นั่งรถไฟพาเที่ยวปราจีนบุรีด้วยงบ 24 บาท ดูวิวสวยๆ กินของอร่อยร้านเด็ด มีอะไรบ้างมาดูกัน เริ่มต้นแล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟลาดพร้าวไปปราจีนบุรีแค่ 24 บาท นั่งรถไฟดูวิวสวยเพลินๆ สัก 2 ชั่วโมงก็ถึงปราจีนแล้ว ที่นี่แลนด์มาร์คท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟเลย เช่นวังอภัยภูเบศรเป็นอนุสรณ์สถานที่อายุมากกว่า100 ปี ที่นี่ก็ขึ้นชื่อมากเรื่องสมุนไพรไทยและนวดไทย เดินไปก็เริ่มหิวก็มาตะลุยกินร้านแรกเลยที่อู้ฟู่สุกี้ชาบู เป็นชาบูสายพานที่คล้ายสไตล์จีน แต่เอาใจคนไทยมากกว่าด้วยรายอาหารที่หลากหลาย พร้อมผสานรสชาติที่คนไทยชอบเข้าไป ไม่เผ็ดไม่มันเกินไป แถมมีน้ำซุปหลากหลายสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบหม่าล่า ก็สั่งซุปน้ำใสหรือน้ำดำมากินได้ ซุปน้ำดำที่นี่อร่อยมาก รสชาติหวานนิดๆ ไม่เค็มซดน้ำได้ แค่คีบเนื้อขึ้นมาก็กินได้เลย ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อย อีกน้ำหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือซุปแจ่ว เผ็ดๆร้อนๆเอาใจคนไทย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรทางร้านบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ น้ำจิ้มที่นี่ก็มีให้เลือกหลายแบบเลย ที่เราว่า the best ที่ต้องลองเลยก็คือน้ำจิ้มถั่วสูตรทางร้านของอู้ฟู่ที่เราชอบกินกับพวกเนื้อที่ต้มซุปหม่าล่านะ ฟินมาก ซึ่งถ้าใครไม่กินเนื้อวัวเนี่ยที่นี่เขาก็มีซุปหม่าล่าแบบไม่ใส่มันวัวด้วยนะ ส่วนของกินที่นี่เขาก็อร่อยทุกอย่างเลย ทั้งเนื้อสไลด์หมูสไลด์มาครบทุกเนื้อ อย่างลูกชิ้นกุ้งอู้ฟู่เนี่ยเนื้อกุ้งเต็มๆเน้นๆเลย กุ้งเด้งนุ่มอย่างกับก้นเด็ก ไส้เป็ดก็มีเด้งดึงโดนใจ จะหยิบไม้ไหนหยิบถาดไหนก็อร่อยทุกคำ ปกติเราไม่กินเลยนะพวกทรงพวกไส้แต่ที่เนี่ยอร่อยไม่คาวเลย แอบกระซิบนิดนึงว่าเฉพาะสาขาที่ปราจีนเนี่ยเขามีซูชิด้วยนะ แต่อันนี้เราอิ่มแล้วเลยไม่ได้สั่งเพิ่มไว้มาจัดรอบหน้า และเขายังมีของกินเล่นอย่างทาโกยากิไข่หวาน และตบท้ายเป็นของหวานอย่างซาโมซ่าไส้กล้วยกับไอติม
hiso ping มีความสุขและอิ่มอร่อยมากจนกินต่อไม่ไหวแล้ว
ก็เลยขอขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพเลยละกันอู้ฟู่สุกี้ชาบูมีหลายสาขาเลย
เย้
ที่ปราจีนที่เรามาก็มี 2 สาขาคือสาขาศาลหลักเมือง ส่วนที่เรามากินคือสาขาตรงข้ามศูนย์แอมเวย์ร้านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอลน่ารักอบอุ่นเข้าถึงง่าย ใครอยู่ปราจีนบุรีหรือมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมากินกันนะ